สำหรับใครที่สนใจจะเติมเกม Ragnarok X Next Generation นะครับ ทางเรามีร้าน P-Play Shop ให้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Face Page ไลน์ เบอร์โทรนะครับ เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยจิ้มไปที่ลิงก์ใต้ไลน์นะครับ ถูกสะดวกปลอดภัยการันตีโดยช่องน้ำมันดำตัวกลมครับ ต้องร้าน P-Play Shop เท่านั้นนะครับผม โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวกลมหรือช่อง blackcaat อีกเช่นเคยนะครับ กลับกันมาอีกครั้งสำหรับเกม Ragnarok X Next Generation นะครับผม วันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาแนะนำนะครับสำหรับสายแฟชั่นนั่นเองนะครับผม ในชุดที่ผมใส่อยู่นะครับ เป็นชุดนักเรียนที่สามารถหาได้ฟรีๆจากกิจกรรมนั่นเองนะครับ รวมไปถึงนะครับสเก็ตบอร์ดเนี่ยที่ผมขี่อยู่นี่นะครับ มีคนถามเข้ามามากมายเลยพี่สเก็ตบอร์ดเอาจากไหนนะครับ แต่ว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยสเก็ตบอร์ดอันนี้มันต้องเติมนะครับ ก็เป็นเติมครั้งแรกนะครับผม แต่มันจะมีเงื่อนไขนะครับ ในการเติมครั้งแรกด้วยนะครับ ว่าทำไงถึงจะได้สเก็ตบอร์ดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของชุดนักเรียนกันก่อนที่ผมใส่นะครับ ได้รับมาจากไหนนะ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับผม อ่ะ เรากดมาที่ด้านบนครับ นี่เลยนะครับ เลือกไปที่ฉลองเซิร์ฟใหม่นะครับ กดเข้าไปนะครับ โดยตรงกิจกรรมตรงนี้ครับ มันจะมีท้าดวลรายวันเห็นไหมด้านซ้ายนะครับ เราก็จะมีท้าดวลเปิดเรียนนะ ในส่วนนี้ก็ทำ mission ครับ ตามนี้เลยนะ ตามนี้เขากำหนดมาเลยครับ ในส่วนนี้ทำปุ๊บ เราก็จะได้ตั๋วมานะครับ ตั๋วนี้ก็จะนำไปแลกของนะ อ่ะ เรากดมาทางที่ท้าดวลเปิดเรียนกันครับ ในส่วนนี้เนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่ามันครั้งเดียวหรือเปล่า หรือว่าเป็นรายอาทิตย์นะ แต่นี่คือมันผ่านมาสอง สองวันและสามวันแล้ว มันก็คือยังไม่ยังไม่รีนะ อาจจะเป็นรายอาทิตย์ก็ได้ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่นี่คือรายวันแน่นอนนะ ในส่วนนี้ปุ๊บพอเราทำทุกอย่างเสร็จเนี่ยนะครับ ก็กดแลกรางวัลนะครับ ทีนี้เนี่ยเราเลื่อนขึ้นมาด้านบนนะ เลื่อนขึ้นมานะครับ นี่ มันจะมีในส่วนของชุดนักเรียนด้วย บางคนไม่ได้เลื่อนขึ้นมา มันไม่เห็นฮะ เนี่ยมันอยู่เงี้ย มันไม่เห็น เราต้องเลื่อนขึ้นมาด้วยครับ นี่หนึ่งร้อยแต้มจะสามารถแลกชุดนักเรียนได้นะครับ อ่า มีเสื้อ มีหมวก มีกระเป๋าเนาะ อันนี้ผมได้ทำการแลกเสื้อไปแล้วนะ อันนี้ก็อย่าพลาดนะครับสำหรับชุดฟรีนะ สวยๆกันเลยนะ ทีเดียวเชียวนะจ๊ะผม เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของท้าดวลเปิดเรียนนะ จะมีหลายคนมากที่จะมาติด quest นี้ฮะ ก็คือถ่ายรูปและแชร์ภาพ เอ่อ polling hot air balloon นะครับ หรือว่าถ่ายภาพบอลลูนเองนะ เดี๋ยวนี้ผมจะเพิ่มเติมให้นะครับ ว่าไปถ่ายอะไรยังไงเนาะ เดี๋ยวจะเพิ่มเติมให้โอเคป่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูที่มุมที่เราจะต้องถ่ายรูปกันนะครับ ไป โอเคครับ คุณผู้ชม สถานที่ที่เราต้องมานะครับ กดตัว F ดูนะครับ นั่นก็คือเมืองพอนเทล่านั่นเองนะครับ ในส่วนของบอลลูนน่ะมันจะอยู่ด้านขวาล่างเห็นไหมเนี่ย polling hot air balloon ครับ อยู่ด้านขวาล่าง เมื่อเรามาถึงจุดนี้เนี่ย เราจะต้องถ่ายรูปบอลลูนนะครับ มันอยู่ตรงไหนนะครับ เดินมาเนี่ย เงยหน้าขึ้นฮะ เงย เงยโน่นโน่นโน่นอ่า มันอยู่ข้างบนนะครับ มันอยู่ข้างบน อ่ะ หามุมก่อนนะแป๊บนึง อ่ะ ขยับก่อน อ่าโอเค ลงจากสเก็ตบอร์ดก่อน อ่ามันอยู่ข้างบนนี่ฮะเราหามุมนะครับ ถ่ายให้ได้นะ อ่าระวังใต้กระโปรงด้วยนะ <laughs> นี่ฮะให้มันขึ้นรูปแบบนี้นะแล้วก็กดถ่ายครับ นี่แบบนี้นะ อ่าแบบนี้นะครับให้เห็นบอลลูนด้วยนะครับบางคนไม่ได้เงยหน้าขึ้นมันก็ถ่ายไม่เห็นนะครับประมาณนี้นะสำหรับคนที่ติด quest บอลลูนนี่นะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งชุดนะครับที่สำหรับสายฟรีนะครับที่สามารถซื้อได้นะหลายคนอาจจะชอบและถูกใจสิ่งนี้นะครับแต่จริงๆเนี่ยชุดนี้มันเป็นในชุดของ Kingdom Pass นะครับแต่เราสามารถซื้อฟรีได้เหมือนกันอ่าเดี๋ยวมาดูเทคนิคกันนะครับผม กดมาตรงนี้เลยนะครับ มาดูในส่วนของ Kingdom Pass นะครับ อ่ากดซื้อ Glory Pass ในส่วนตรงนี้นะครับอันนี้ผมได้ทำการซื้อไปแล้วนะอันนี้ผมเติมนะครับแต่ว่าสำหรับสายฟรีก็สามารถซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนนี้เนี่ยมันจะใช้เพชรฟ้าในการซื้อนะครับในส่วนของ Kingdom Pass นะมีสามแบบด้วยกันนะครับจะซื้อด้านซ้ายอันกลางอันขวาก็ได้แล้วแต่นะในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถใช้เพชรสีชมพูนะครับซื้อเป็นเพชรฟ้าได้อ่ะได้ยินไม่ผิดหรอกครับเดี๋ยวเรากดออกมาดูกันตรงนี้นะครับ มาดูที่ตลาดกลางนะครับ อ่ะมาดูที่ตลาดกลางนะครับเลือกมาตรงนี้เลยนะครับไดมอนด์ตรงนี้นะ นี่เลยนะครับในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถใช้เพชรชมพูตรงนี้ฮะด้านบนเนี่ยซื้อเป็นเพชรฟ้าได้นะครับอ่านี่เลยซื้อตรงนี้เลยนะครับผมพอเราซื้อมาเนี่ยเราก็มาที่ Kingdom Pass ครับ แล้วก็ กดซื้อไปเลยนะครับ Glory Pass อ่าเลือกเป็นต่ำสุดก็ได้อันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าเพชรนะครับ สองพันสี่ร้อย ประมาณเนี้ยนะครับกดซื้อนี้ไปปุ๊บเราก็สามารถรับชุดนี่เลยนะครับ นี่เรียกว่าชุดอะไรอะสิ่งนักบิดแล้วกันนะ <laughs> ชุดสิ่งนักบิดแล้วกันนี่จะได้ชุดนี้มาฟรีๆนะครับผมสำหรับสายฟรีแล้วกันนะ ในส่วนต่อไปนะครับสเก็ตบอร์ดนะสเก็ตบอร์ดที่ผมขี่เนี้ยได้จากไหนนะครับอ่าโอเคมาดูที่ด้านบนนะครับผม มาดูที่เอ่อ Racer Bonus Go นะครับกดเข้าไป ในเงื่อนไขแรกนะครับเราต้องเข้า Racer Bonus Go ก่อนนะครับหรือว่าปาร์ตี้กับเพื่อนตรงนี้นะอันนี้ก็คือเป็นการชวนเพื่อนนะครับเข้ามาร่วมปาร์ตี้กันนะครับอันนี้คือเงื่อนไขจะต้องไม่เกินเลเวลยี่สิบนะครับถึงจะสามารถชวนเพื่อนเข้ามาได้เหมือนกับชวนแบบชวนเพื่อนหน้าใหม่เข้ามาเล่นด้วยกันอ่ะเออให้มาอยู่ในตี้เรานะครับในส่วนนี้ไม่เป็นกิจกรรมเนาะทีนี้เนี่ยเงื่อนไขแรกคือเราอยู่ในเอ่อ Racer Go แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องกดเติมเงินครั้งแรกครับตรงนี้นะเห็นไหมจะมีรูปสเก็ตบอร์ดนะครับ กดเติมเงินครั้งแรกนะครับแพ็คไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับพอเติมปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถกดรับในส่วนของสเก็ตบอร์ดได้นะครับสเก็ตบอร์ดตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่เจ็ดวันนะส่วนสเก็ตบอร์ดถาวรก็มีเหมือนกันแต่นั้นเดี๋ยวผมค่อยมาทำคอนเทนต์แยกแล้วกันนะครับมันต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะอันนี้เป็นแค่เจ็ดวันเท่านั้นครับสำหรับคนที่ถามเข้ามาเยอะนะก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ คุณผู้ชมสำหรับใครที่เข้ามาชมช่องน้องแมวดำตัวกลมเป็นครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามก็ตามแต่นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับช่องน้องแมวดำตัวกลมในเกม Ragnarok X Next Generation ครับสำหรับคอนเทนต์นะได้ชุดฟรีๆแบบนี้นะครับสเก็ตบอร์ดที่ถามกันเข้ามานะก็บอกไปเรียบร้อยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะ คอนเทนต์หน้าเป็นอะไรกันนะครับรอติดตามในช่องแล้วกันนะจ๊ะไปก่อนนะครับจุ๊บๆจ้ะ